วันนี้พี่ข้าวฟ่างจะแกล้งน้องเป๋ยเป้ยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องเป๋ยเป้ยอ่ะไม่ชอบสระผมเลย อย่างเงี้ยต้องโดน
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
Oh no!
อีขี้นกกับแม่ตา
เมื่อกี้ไม่ใช่ขี้นก แต่มันคือแชมพูรีจอย
เฮ้ย พี่ข้าวฟ่างนี่แกล้งน้องเป๋ยเป้ยเหรอเนี่ย
ก็เป๋ยเป้ยอ่ะไม่ยอมสระผมเลย หัวก็ทั้งฟูทั้งเหม็น พี่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เลย
ก็ผมน้องเป๋ยเป้ยอ่ะมันยาว เนี่ยมันพันกันมันหวียาก น้องเป๋ยเป้ยก็เลยไม่อยากสระผมบ่อยๆอ่ะ
ถ้าสระผมแบบนี้รับรองน้องเป๋ยเป้ยต้องชอบนะลูก แม่ตาจะใช้ Rejoice Rich Smooth สระผมให้หนูนะลูก ฟองนุ่มกลิ่นหอมมากๆ สระแล้วผมจะนุ่มลื่นไม่พันกัน หลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมนวดผม Rejoice Rich Smooth เพิ่มความเงางามให้เส้นผมนะคะ
พี่ข้าวฟ่างดูนี่
โห
ผมน้องเป๋ยเป้ยสวยไหมคะพี่ข้าวฟ่าง
สวยมาก
น้องเป๋ยเป้ยชอบผมของตัวเองตอนนี้มากๆเลยค่ะ หอมมาก นุ่มสลวยไม่พันกันเลยค่ะ
ก็เพราะว่าวันนี้เราใช้ Rejoice Rich Smooth ไงลูก ตาก็ใช้ประจำเลยนะ
ต่อไปน้องเป๋ยเป้ยจะสระผมด้วย Rejoice Rich Smooth บ่อยๆเลยค่ะ
แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบสระผมกันไหมคะ ปกติสระผมสัปดาห์ละกี่ครั้ง
กด1สัปดาห์ละครั้ง
กด 2 สัปดาห์ละ 2 ครั้ง
กด3สระผมทุกวัน